ค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านรถไถ ว.เจริญแทรกเตอร์นะคะ ร้านรถไถมือสองค่ะ ว.เจริญแทรกเตอร์นะคะ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ คลิปสายๆวันที่ สิบเก้า ค่ะ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ มีรถจับเซ็ต สามชิ้นมานำเสนอกันหลายชุดกันนะคะ อย่าง คันแรกชุดแรกนะคะ เป็นคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ค่ะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี จดทะเบียนปี หกสาม นะคะ ตัวรถใบดันดินหน้าค่ะ แล้วก็จะมีผานพวนตาช้าง แล้วก็มีโรตารี่ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดสาม เอฟ นะคะ โรตารี่ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดสาม เอฟ ค่ะ สวยๆ สีแจ่มๆเลยนะคะ สภาพการใช้งานก็อยู่ราวๆสัก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตัวรถชุดใบดันดิน กันชนด้านหน้าแล้วก็ผานพวนแล้วก็โรตารี่ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดสาม เอฟ นะคะ จดทะเบียนปี หกสาม สองพันสองร้อย สองพันสามร้อย ชั่วโมงการทำงานค่ะ ราคาคันนี้อยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ท่านไหนสนใจก็โทรเข้ามาหาแม่ค้าได้เลยนะคะ ศูนย์แปดศูนย์ สี่หนึ่งสี่ หนึ่งหกหกเก้า ค่ะ ศูนย์แปดศูนย์ สี่หนึ่งสี่ หนึ่งหกหกเก้า หรือว่า ศูนย์แปดห้า ศูนย์แปดเจ็ด หกห้าแปดหนึ่ง ค่ะ เซ็ตสุดคุ้มนะคะสำหรับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ค่ะ สภาพยางหน้า แม่ค้าจะเปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่หนึ่งคู่นะคะ แถมฟรียางหน้าใหม่หนึ่งคู่ คู่ละ ห้าพันห้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็เช็ครั่วซึมทำของเหลวให้นะคะ ส่วนยางหลังไปตามเดิมค่ะ ประมาณ แปดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับยางหลัง ด้านท้ายจุดมาร์กก็ยังอยู่ครบนะคะ ดี เอช ยี่สิบสี่ หก เอฟ ค่ะ อันนี้เป็นชุดแรกนะคะ เป็นชุดแรกค่ะ ตัวนี้เป็น แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี เป็นรถลูกค้าจองไว้ที่ท่าคันโทนะคะ น่าจะได้ส่งมอบอยู่ประมาณ อ่า มะรืนนี้นะคะ ยางใหม่สี่เส้นค่ะ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี ตัวรถใบดันดินหน้าค่ะ แล้วก็จะมีผานพวนเก็บสภาพอยู่นะคะ คันนี้เก็บเช็คสภาพไว้พร้อมใช้ทั้งคันบวกทั้งงานสีค่ะ ใส่ยางใหม่ให้สี่เส้นนะคะ ชุดท้ายก็ใส่ให้ใหม่หมดนะคะ อ๋อ เหลือตัวกลาง ตัวกลางไม่ได้เปลี่ยนให้ลูกค้านะคะ ส่วนซ้ายขวาเปลี่ยนให้แล้วก็โซ่ข้างเปลี่ยนชุดไฟท้ายใหม่ หลังคงหลังคาใหม่ชุด ตัวไฟส่องผานค่ะ เบาะหุ้มใหม่ค่ะ สลงสลักคู่หน้านะคะ สลกสลักคู่หน้า ตะแกรงหน้าใหม่ค่ะ ท่อไอเสียใหม่ พวกบูทคานบูทสลักนี้ทำให้ใหม่หมดนะคะ ท่านไหนสนใจรถไถมือสองสวยๆค่ะ ก็แวะเข้ามาชมที่ร้านของเราได้ตลอดเลยนะคะ เปิดศูนย์ เปิดแปดโมงเช้าจนถึงห้าโมงครึ่งทุกวันไม่มีวันหยุดค่ะ ที่ร้านจำหน่ายเงินสดนะคะ หรือว่าลูกค้า ลูกค้ากู้ผ่านธกสมาก็ได้นะคะ ชุดที่สองค่ะ เป็นคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด ตัว ดี ที นะคะ แอล สามหกศูนย์แปด ตัว ดี ที แต่ว่าเก็บสภาพแล้วเป็นติดสติกเกอร์ เอส พี นะคะ แยกตรงเสากลม กับเสาเหลี่ยมนะคะ เสากลมเขาจะเป็นตัว ดี ที ถ้าเป็นเสาเหลี่ยมเขาจะเป็น เอส พี นะคะ คันนี้ตัวรถใบดันดินค่ะ แล้วก็จะมี ผานพวน ดี เอช ยี่สิบสอง ห้า อี นะคะ ใส่ยางหน้าให้ใหม่หนึ่งคู่ ส่วนยางหลังก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เช็ครั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวค่ะ ชุดท้ายนี่เปลี่ยนให้ใหม่หมดนะคะ ชุดท้าย ตัวกลางค่ะ แขนกลาง แขนซ้าย แขนขวา โซ่ข้าง อันนี้ชุดนี้ เซตนี้ใหม่หมดนะคะ กระจงกระจกหลังคา สลักคู่หน้าค่ะ เซตนี้มากับโรตารี่ อ่า หนึ่งเมตรหกสิบนะคะ หนึ่งเมตรหกสิบ เอาไปสามชิ้นในราคา สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ กับคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด ดี ที ชุดสามชิ้นนะคะ ตัวรถใบดันดินหน้าแล้วก็มีผานพวนค่ะ ใส่ยางหน้าให้ใหม่หนึ่งคู่แล้วนะคะ ท่านไหนสนใจก็ ศูนย์แปดศูนย์ สี่หนึ่งสี่ หนึ่งหกหกเก้า ค่ะ พวกนี้รถไม่ได้ทำเครื่องนะคะ รถ รถไม่ได้ทำเครื่องค่ะ เป็นรถเครื่องเดิม สวยๆนะคะ คันนี้ค่ะ ตัวนี้ก็กำลังประกอบ เอ็ม ห้าพัน อยู่นะคะ ประกอบ เอ็ม ห้าพัน อยู่ พามาขับคันนี้หน่อย ห้าสิบ เอส พี นี่เก็บ เอ่อ จะใส่ยางหน้าให้ใหม่หนึ่งคู่นะคะ แถมฟรียางหน้าหนึ่งคู่ค่ะ ทั้งชุดสามชิ้นเลยนะคะ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพันบาทค่ะ รถเครื่องเดิมสวยๆเดิมๆค่ะ ทำสีเฉพาะคานใบดันดินค่ะ แล้วก็ใบดันดินนะคะ ตัวนี้ยังไม่ทันได้ทำบูทคานนะคะ เดี๋ยวทางร้านทำให้นะคะ ทางร้านทำให้แล้วก็ทำของเหลวให้ด้วยค่ะ ท่านไหนสนใจก็เช่นเดิมค่ะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หก เก้า ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูโรตารี่ที่จะจับใส่กับ เอ่อ แอล สามหกศูนย์แปด นะคะ ว่าเราให้ตัวไหน ค่ะ เป็นให้ตัวนี้ไปนะคะ L ของ เอ่อ โรตารี่เมตรหกสิบค่ะ ของตาช้างนะคะ ราคา สามหมื่นห้าพัน ค่ะ ฟันโรตารี่นี่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าเจ้าของเดิมเขาเพิ่งเปลี่ยนฟันเนาะค่ะ แต่ว่าสีสันกับรุ่นมันก็จะเป็น จะเป็นช้างรุ่นเดิมค่ะ นี้เซ็ตสุดคุ้มสำหรับ แอล สามหกศูนย์แปด ดี ที ค่ะ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ แล้วก็มาดูหน้าร้านกันต่อนะคะ มาดูหน้าร้านกันต่อ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ค่ะ ตัวนี้ปี หกห้า แปดร้อย ชั่วโมงการทำงานนะคะ สวยๆเดิมๆค่ะ ตัวรถชุดใบดันดิน แล้วก็กันชนด้านหน้า แล้วก็ผานพวนตราช้างนะคะ เซ็ตเดิมจากโรงงานค่ะ ห้าแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ห้าแสนหกหมื่นห้าพัน บาทค่ะ คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด จดปี หกห้า แปดร้อย ชั่วโมงการทำงานค่ะ อุปกรณ์ตัวรถใบดันดิน กันชนหน้าแล้วก็ผานพวนนะคะ ตัวนี้ก็ที่จับเซตสามชิ้นปี หกสาม ค่ะ ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ปี หกสาม ถัดมาค่ะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ตัวรถใบดันดินแล้วก็จะมีผานพวนใหม่ของตราเพชรให้นะคะ ใส่ผานพวนใหม่ของตราเพชรให้ค่ะ ใบยี่สิบสี่นิ้วนะคะ ห้ ห้าแสนสามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ตัวหัว หัวกระโปรงนี้เบิกศูนย์มาใหม่นะคะ แล้วก็พวกเสาหลังคาเบิกศูนย์มาใหม่ หลังคงหลังคานะคะ เช็คสภาพไว้พร้อมใช้ให้ค่ะ อุปกรณ์หน้าหลังนะคะ แล้วก็จะมีกันชนด้านหน้าให้ค่ะ ห้าแสนสามหมื่นห้าพัน บาท จดปี หกห้า หนึ่งพันห้าร้อย ชั่วโมงการทำงานนะคะ ถัดมาค่ะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เป็นตัว เอส พี จดปี หกสี่ ค่ะ ตัวรถชุดตัก แล้วก็มีถังถ่วงค่ะ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย ชั่วโมงการทำงานค่ะ จัดโปรโมชั่นอยู่นะคะ คันนี้เหลือเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ไม่รวมทำของเหลวนะคะ ไม่รวมทำของเหลวค่ะ จบในราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ไม่รวมทำของเหลวค่ะ ถัดมา แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เป็นตัว ดี ที นะคะ ตัวรถใบดันดินหน้า แล้วก็จะมีผานพวนค่ะ จดทะเบียนปี หกศูนย์ ราคาคันนี้อยู่ที่สี่ อ่า สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ โปรโมชั่นลด หนึ่งหมื่น บาทนะคะ เหลือ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ถัดมาค่ะ เป็นคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด เอ่อ ตัวนี้เป็นตัว เอส พี นะคะ ตัวรถใบดันดินหน้า แล้วก็ผานพวนตาช้างนะคะ ใส่ยางใหม่ให้สี่เส้นค่ะ เช็ครั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลว แต่ว่ารถไปสีเดิมนะคะ สามแสนเก้าพัน บาทค่ะ สามแสนเก้าพัน บาทนะคะ แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี สองชิ้นหน้าหลัง แต่ว่าเป็นยางใหม่สี่เส้นนะคะ แล้วก็ทำของเหลวให้ค่ะ สามแสนเก้าพัน บาทค่ะ เอส ที เขาจะเป็นเสาเหลี่ยมนะคะ ดี ที เขาจะเป็นเสากลม เสาหลังคานะ เอ็ม ยู ห้าห้าศูนย์หนึ่ง ค่ะ ตัวรถใบดันดิน ชุด อ่า ชุดตะแกรงกันชนด้านหน้านะคะ แล้วก็จะมีผานพวนตาช้างค่ะ ดี เอช ยี่สิบสอง หก Heavy นะคะ เซ็ตเดิมๆจากโรงงานค่ะ จดทะเบียนปี หกสอง สีเดิมทั้งคันนะคะ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ตัวนี้ก็มีทำของเหลวให้ฟรีนะคะ เช็คเปลี่ยนของเหลวให้ฟรีค่ะ ถัดมา เอ็ม ยู ห้าห้าศูนย์หนึ่ง ค่ะ ตัวรถใบดันดินค่ะ แล้วก็มีผานพวน ใส่หลังคาใหม่ให้ใส่ยางหลังให้ใหม่หนึ่งคู่นะคะ ยางหน้าไปตามเดิม สี่แสน หกหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ คันนี้ ตัวคันแรกเขาจะสวยกว่านะคะ จดปีเดียวกันค่ะ เอ็ม ยู ห้าห้าศูนย์หนึ่ง จดปีเดียวกัน ตัวคันแรกชั่วโมงน้อยกว่า ตัวคันนี้ชั่วโมงเยอะกว่า สภาพคันแรกก็สวยกว่า สภาพคันนี้ก็ รองลงมานะคะ สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ยันมา อี เอฟ สามเก้าสาม ที ตัวรถใบดันดินหน้านะคะ จดปีหกสอง หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ขายตามสภาพนะคะ เครื่องดีเกียร์ดีค่ะ อาจมีรั่วซึมบ้างนะคะ ยางสวยสีเส้นค่ะ แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี ค่ะ ตัวรถใบดันดินหน้าแล้วก็จะมีผานพวนค่ะ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ แอล สามสี่ศูนย์แปด ตัวรถใบดันดินแล้วก็จะมีผานพวนค่ะ ยังไม่ปรับสภาพนะคะ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ หนึ่งแสน หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะ คันนี้ หน้าหลังยังไม่ปรับสภาพค่ะ ยางหน้าเจ้าของเดิมเพิ่งเปลี่ยนยางหลัง ตามสภาพไปก่อนนะคะ หากเก็บสภาพแล้วคันนี้จะจบอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทค่ะ ใส่ยางหลังให้ด้วยนะคะ แล้วก็เก็บสภาพทำสีให้เรียบร้อยค่ะ ตัวไหนไม่ดีก็เปลี่ยนออกให้นะคะ ชุดไฟตาไฟท้ายไฟเลี้ยวค่ะ ทรงโหลงสลัก ลูกบอกลูกปืนต่างๆนะคะ หลังคงหลังคาเบาะเบอะค่ะ ก็คือเช็คเปลี่ยนให้เรียบร้อยค่ะ จบอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนะคะ หน้าร้านค่ะ ตัวนี้ผ่านสามไปใส่พวกอีเซกิ ยี่สิบสอง แรงนะคะ หรือว่ารถไถพวก ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง แรงค่ะ เป็นผานสาม ราคา เก้าพัน บาทค่ะ ฝั่งโน้นค่ะ ก็มีรถเกี่ยว ดี ซี หกศูนย์ นะคะ รถเกี่ยว ดี ซี ดี ซี หกศูนย์ ไม่มีเล่มทะเบียนค่ะ ราคา เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เครื่องดีค่ะ รถปกติดีนะคะ แท็กแท็กก็ปกติค่ะ เอ็ม ห้าพัน เอส ยู สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ จอห์นเดียร์สองคันก็ราคาเดิมค่ะ ยังไม่ได้รีวิว ยังไม่ได้ปรับแก้ไขใดๆ เช่นเดิมค่ะ กราบขออภัย เอฟ ซี ด้วยนะคะ ที่รอชมจอห์นเดียร์น่าจะเป็นเดือน สอง เดือนแล้วนะคะ ตัวนี้ผานสี่ค่ะ ของตราช้างใส่สี่เจ็ดใส่ห้าศูนย์นะคะ สวยๆเดิมๆค่ะ ใช้งานมาน้อยนะคะ สามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ยกล่อง โครงยาวเมตรหกสิบ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทค่ะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทนะคะ ใบยี่สิบสองค่ะ ยกร่อง เมตรแปดสิบห้า หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยนะคะ เบส อ่า เมตรแปดสิบห้าค่ะ ถังปุ๋ยเก้าพันเก้าค่ะ มียกร่องเมตรแปดสิบห้าด้วยนะคะ แต่ว่าเป็นใบยี่สิบสี่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทค่ะ คาดสปริง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ริปเปอร์ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ผานพวนตาเพชร ใบยี่สิบสี่ สามหมื่นหกพันห้าร้อย ใบยี่สิบสอง สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยค่ะ ขุดมัน หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาททุกรุ่นเลยนะคะ ขุดมัน หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาททุกรุ่นเลยค่ะ ทั้งของ ดี ซี เค แบบปรับได้ด้วยนะคะ วอเจริญแท็กเตอร์ค่ะ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะคะ อ๋อลืมให้ดูโรตารี่ อ่า ที่จะไปกับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ปีหกสามนะคะ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดสาม เอฟ ค่ะ สวยๆ สวยๆ สีสันสวยงามค่ะ ใบผานก็ประมาณ แปดสิบ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ มุมนี้ค่ะ โรตารี่ของใหม่ของแบรนด์ตาเพชรนะคะ หนึ่งเมตรแปดสิบห้าเซน ราคา ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทค่ะ ของนาซา หนึ่งเมตรหกสิบห้า ราคา สี่หมื่นแปดพัน บาท อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกห้า อี สี่หมื่นสอง อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกห้า อี ตัวนี้ สามหมื่นเก้า ตัวนี้ที่จะไปกับ สามสิบหก ดี ที สามชิ้น อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกห้า อี ตัวนี้ สามหมื่นเก้า หนึ่งหกห้า อี สามหมื่นเก้า หนึ่งหกสาม สามหมื่นห้า ตัวนี้ไม่ทราบยี่ห้อนะคะ สามหมื่นสี่ หนึ่งหกห้า อี สามหมื่นห้า ตัวนี้ หนึ่งหกสี่ ค่ะ สามหมื่นสอง ตัวนี้ช้างรุ่นไหนจำไม่ได้ค่ะ สองหมื่นห้า ตัวนี้ก็โนเนมค่ะ สามหมื่นหนึ่งพันค่ะ ตัวคีบ ตัวคีบของ แอล ห้าศูนย์ ก็มีนะคะ แปดหมื่น บาท ชุดตักของ แอล ห้าศูนย์ ก็มีค่ะ เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะคะ ตัวนี้ผานพวน ยี่สิบสอง ของตาเพชรค่ะ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะคะ ตัดหญ้าของตราเพชรค่ะ เอ่อ เมื่อเช้าก็ไปส่งลูกค้าตัวหนึ่งนะคะ เมตรยี่สิบค่ะ แล้วก็สต็อกเมตรสี่สิบจะเข้าเพิ่มวันนี้นะคะ เมตรสี่สิบราคา สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย เมตรยี่สิบ สองหมื่นห้าพันห้าร้อยนะคะ ของแบรนด์ตาเพชรค่ะ สวยงามแข็งแรงนะคะ ดีไซน์สวยค่ะ มีเพลาปั่นมาให้ด้วยนะคะ พร้อมไปใช้งานค่ะ หัวเกียร์เป็นหัวเกียร์มาตรฐานนะคะ ท่านไหนสนใจค่ะ ศูนย์แปดศูนย์ สี่หนึ่งสี่ หนึ่งหกหกเก้า ศูนย์แปดห้า ศูนย์แปดเจ็ด หกห้าแปดหนึ่ง ค่ะ ว.เจริญแทรกเตอร์นะคะ ค่ะ รถไถมือสองและอุปกรณ์ต่อพ่วงค่ะ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ รถไถ บี สองหนึ่งสี่ศูนย์ เข้ามาใหม่นะคะ ชุดหลังคายังไม่ทันได้ประกอบค่ะ มีชุดหลังคาให้นะคะ เป็นตัวเปล่ามาค่ะ ท่านไหนสนใจก็เข้ามาดูได้นะคะ นี่ยังไม่ทันได้ล้างนะคะ มาแบบนี้ก่อนค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่อุดหนุนสินค้าที่ร้านของเรา แล้วก็ติดตามดูคลิปของเรานะคะ คนไทยในต่างแดน แล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆค่ะ ดูแลท่านไหนไม่ทั่วถึง ติดขัดปัญหาอะไรค่ะ หรือติดต่อเข้ามาแล้ว แม่ค้าไม่ได้โทรกลับค่ะ หรือโทรกลับช้าต้องกราบขออภัยมากๆนะคะ